สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู Revo นะครับ 2.4 E Plus Prerunner นะครับ ปี 2018 นะครับ รถคันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับ สวย สีเดิมทั้งคันยังไม่เคยทำสีเลยนะครับ ภายในสวยสะอาดมากครับ แต่ว่าไมล์ 200,000 กว่านะครับ คันนี้ มีกล้องหลัง นะครับ ผมพามาดูรอบตัวรถนะครับ สีเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมหมดเลยทุกอย่างนะครับ รถคันนี้ไม่เคยทำสีกระบะท้าย เม็ดอาร์คเดิม นะครับ ยางรถนะครับ เป็นรถยางปี 22 นะครับ ดอกยังเต็มอยู่เลยนะครับ เพื่อนๆดูได้เลยครับ รถ ยางดอกเต็มอยู่เลยนะครับ อันนี้บันไดข้างนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับ รถคันนี้ยังไม่เคยเคลมสี นะครับ เป็นรถสีเดิมทุกอย่าง นะครับ ภายในสวยกริบเลย นะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีมากครับคันนี้ ครับเดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ เกียร์ธรรมดา นะครับ หน้าจอกล้องถอยหลังนะครับ รถคันนี้ ไมล์อยู่ที่นะครับ 244,032 นะครับ รถคันนี้ผมเพิ่งได้มาเลยนะครับ เจ้าของเดิม นะครับ ใช้รถอย่างดีครับ รถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตลอดนะครับคันนี้นะฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผม นะครับ ให้ดูในส่วนของตัว หน้าห้องเครื่องยนต์นะครับ รถสวยครับ ดูเบาะหลัง เบาะหลังสวย รถสะอาดเลี่ยมนะครับ เจ้าของดูแลดีมาก นะครับ หลังโครงหลังคาสะอาด มากๆนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างครับ อาร์คเดิมนะครับ รถคันนี้ยังไม่เคยเก็บสีสักจุดใดๆเลยนะครับ แต่ผมพาไปดูหน้าห้องเครื่องยนต์นิดนึงนะครับ รถใหม่ครับ ยางพร้อมใช้ทุกอย่างเลยนะครับ ไฟหน้า Daylight Projector นะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาดูพามาดูหน้าห้องเครื่องนิดนึงครับ นะครับ อันนี้เป็นเพจปี 18 นะครับน็อตลูกค้าเนี่ยใส่ ค้ำโช้คหน้ามาแล้วนะครับ ฝากระโปรงนะครับตำหนิไม่มีเลย นะครับ ฝาเดิมทุกอย่างเห็นไหมฮะมอก.สติ๊กเกอร์นะครับ คานหน้าเดิม โทษนะครับ นี่ คานหน้าเดิมหมด นะครับเม็ดอาร์คเดิม ในมุม นะครับ L ซ้ายนะครับ ตัวนี้ นะครับ แก้มไม่เคยแกะเลย นะครับรถเดิมๆเดิมทุกอย่างเดิมสนิททุกอย่างนะครับ หน้าห้องเครื่องนะครับสวยๆ นะครับดูแลอย่างดีเจ้าของนะครับ อาจจะติดมาเยอะไปนิดนึงแต่รถสภาพนี่บอกเลยครับ สวยนะครับ ภาษีหมดปี 69 นะครับคันนี้ นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามผมได้เลยที่เบอร์ 089-8811677 นะครับ ขอบคุณครับ